พระพุทธเจ้าเคยโดนใส่ร้ายแบบนี้ ย้อนไปในสมัยพุทธกาลมีพวกเดียรถีอิจฉาพระพุทธเจ้า เพราะว่าท่านมีลาภสักการะมากมาย แต่ตนนี่กลับลดลงทุกที จึงวางแผนใส่ร้ายป้ายสี พระพุทธเจ้ากับพระสาวกให้หนักกว่าเดิม จะให้นางสุนทรีค่ะ ผู้งามโฉมมากๆ ใส่ร้ายว่าจะให้นางนะคะ ร่วมนอนกับพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะได้นำข่าวนี้นะคะ ไปสู่มหาชน วันรุ่งขึ้นเลย นางก็ถือทั้งดอกไม้ธูปเทียน เข้าไปที่วัดพระเชตวันตอนคืนนางก็กลับไปสู่พระนครปกติ แต่วันรุ่งขึ้นนะคะ พอชาวเมืองต่างจะมากราบพระพุทธองค์นางสุนทรีนะแกล้งทำเป็นเหมือนนอนที่วัดพระเชตวัน จนชาวเมืองก็ถามว่า เธอมาทำอะไร นางสุนทรีก็ตอบกลับว่า ฉันก็มานอนกับพระสมณโคดมทำให้ท่านมีความสุขไง แล้วข่าวนี้นะคะ ก็ขจรกระจายไปทั่วพระนคร พวกเดียรถีนะคะ ก็เลยว่าจ้างพวกขี้เมาให้มาฆ่านางสุนทรี หลังจากนั้นนางก็กลายเป็นศพค่ะ พวกขี้เมาก็นำศพของนางนะคะ ไปไว้ที่กองขยะดอกไม้ณวัดพระเชตวัน พวกเดรัจฉีก็ไปกราบทูลพระราชา ประกาศว่านางสุนทรีหายตัวไป พระราชาก็ถามว่าปกตินางอยู่ที่ไหน เดรัจฉีตอบว่าเมื่อ 3-4 วันนี้เห็นอยู่แต่ที่สำนักของพระสมณโคดมที่วัดพระเชตวัน พระราชาจึงให้ไปตรวจสอบที่วัดพระเชตวัน ปรากฏว่าไปเจอศพนางจริง ๆ ที่กองขยะดอกไม้ พระราชาก็หูเบาจากพวกเดรัจฉีว่า พวกสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการที่จะปิดข่าวโดยการลอบสังหารนาง ก็เลยบอกให้พวกเดรัจฉีเอาศพนางนะคะ ไปแห่ประกาศทั่วเมือง เพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่าพระพุทธองค์กับพระสาวก ลอบสังหารนางเพราะข่าวที่นางไปนอนกับพระสมณโคดม ชาวเมืองที่หูเบาเนี่ยก็ต่างเชื่อจนเรื่องนี้ไปถึงสงฆ์สาวกของพระพุทธองค์ ก็เลยนำความนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงฝากสารว่าผู้ที่ด่าผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่ไม่เป็นจริง ย่อมไปสู่มหานรก ส่วนผู้ใดที่ทำแล้วไม่ยอมรับความจริง ก็ย่อมไปสู่มหานรก พระราชาแม้ว่าจะไม่เชื่อ แต่ว่าก็กลัว กลัวที่จะตกนรกก็เลยฝากคนออกไปสืบว่า ใครกันแน่ที่ฆ่านางสุนทรี ก็ได้ไปได้ยินถ้อยคำของพวกขี้เมาอวดตัวเองกันว่า เราเนี่ยแหละฆ่านางสุนทรี ก็เลยจับพวกขี้เมาเนี่ยไปที่ราชวัง เพื่อไปไต่สวนพระราชาก็รู้ความจริงว่า พวกขี้เมากับพวกเดียรถีนี่แหละ เป็นคนฆ่านางสุนทรี จึงทำโทษประหารชีวิตทั้งพวกเดียรถีและพวกขี้เมาค่ะ พวกนี้ก็ได้ไปตกที่มหานรกทันที เรื่องการใส่ร้ายป้ายสีมีมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนถึงตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ยินได้ฟังข่าวแล้ว อย่าเพิ่งเชื่อ เรามาพิสูจน์ก่อนหาจากแหล่งอื่นนะคะ แล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวของเราเนอะ หลังจากนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าข่าวเนี่ยเป็น fake news เราก็ไม่ควรที่จะนิ่งดูดายเนาะ เราควรที่จะออกมาปกป้องผู้มีศีลผู้มีธรรมนะ ให้เขาเหล่านั้นนะคะ ได้อยู่ในสังคมอย่างสันติต่อไป แล้วก็มาช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ช่วยกันทำนุบำรุง สืบทอดอายุพระศาสนานะคะ ให้รุ่งเรืองเหมือนครั้งสมัยพุทธกาลกันนะคะ